สวัสดีเด็กๆที่น่ารัก และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เราจะเรียนในหน่วยของครอบครัวสุขสันต์ซึ่งวันนี้ครูแขกจะมาเล่าในเรื่องของอาชีพของคนในครอบครัวนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน ครูแขกมีเพลงสนุกๆเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ มาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกัน ไปชมกันเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
เรียนรู้อาชีพของบุคคลในครอบครัว เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพคืออะไร อาชีพนะคะ คือการทำกิจกรรม การทำงาน การประกอบการที่ไม่เป็นโทษแก่สังคม และมีรายได้เป็นสิ่งตอบแทนค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ว่าบุคคลในครอบครัวของเด็กๆ ประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง วันนี้นะคะครูเจนนี่จะพาเด็กๆ มารู้จักกับอาชีพต่างๆ ซึ่งบุคคลในครอบครัวของเด็กๆ อาจจะประกอบอาชีพพวกนี้อยู่ก็ได้ค่ะ 1. อาชีพรับราชการ ได้แก่ ตำรวจ หมอ พยาบาล ครู ทหาร 2. อาชีพอิสระ ได้แก่ การเปิดร้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายเสื้อผ้า หรือร้านขายอาหาร และร้านของใช้ต่างๆ นอกจากนั้นยังมีอาชีพช่างถ่ายภาพ รวมไปถึงช่างเสริมสวยด้วยค่ะ 3. อาชีพรับจ้าง ได้แก่ พนักงานเสิร์ฟอาหาร เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รับจ้างขับรถ และรับจ้างทำความสะอาดค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอาชีพต่างๆ แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ สมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพอะไรบ้างนะคะ ให้เด็กๆเล่าเรื่องราวให้ครูแขกฟัง นะคะ อาจเป็นคลิปวิดีโอและส่งมาให้ครูแขกดู งานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปอาชีพที่เด็กๆอยากจะเป็นหรือที่เด็กๆชอบ ลงในสมุดการบ้านนะคะ และอย่าลืมว่าเย็นนี้เรามีนัดพบเจอกัน ถ้าเด็กๆคนไหนว่างเข้ามาพบปะพูดคุยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ